วิธีแก้แต่งหน้าแล้วแป้งลอยนะครับ มีคนถามผมมาเยอะมากเลยที่คลินิกความงามว่าคุณหมอทำยังไงเวลาออกไลฟ์หน้ากล้องแล้ว หรือแม้แต่ไปต่างประเทศก็ตามทำไมหน้าเป๊ะตลอดนะครับผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเทคนิคผมก็คือ เวลาที่เราจะแต่งหน้านะครับผมจะไล่ step ตั้งแต่ครีมบำรุงกันแดด หลังจากกันแดดผมจะทา primer ก่อน PRIMER นะครับ primer นะครับตัว primer เนี่ยเราจะทาหลังจากกันแดดแล้วเราก็จะตามด้วยแป้งรองพื้นหรือแป้งแข็งก็ตาม ข้อดีของ primer มันเหมือนกาวครับ แต่มันไม่ใช่กาวนะ แต่มันหน้าที่ผนึกระหว่างผิวหน้าเรากับตัวผลิตภัณฑ์พวกเครื่องสำอางต่างๆนะครับ ดังนั้นใครก็ตามอยากให้แป้งผนึกติดกับหน้านะครับ primer นี่ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ ข้อดีของ primer นะครับ ข้อที่ 1 เลยก็คือมันช่วยควบคุมความมันด้วย ถ้าเป็น primer สูตรที่หมอทีมคิดขึ้นนะ มันจะช่วยควบคุมความมันด้วย ข้อที่ 2 คือมันช่วยเบลอรูขุมขน ใครก็ตามที่มีปัญหาว่าแต่งหน้าแล้วเห็นรูขุมขน ถ่ายรูปแล้วเห็นรูขุมขนเยอะเนี่ย การทา primer เข้าไปนะครับ หลังกันแดดเนี่ยมันจะช่วยเบลอรูขุมขน แม้แต่ในคนที่ไม่แต่งหน้า ใครก็ตามผิวแห้ง ผิว ผสมหรือผิวมันก็ตามทา primer เข้าไปเนี่ยมันจะเบลอรูขุมขนนะ ใช้คำว่าเบลอรูขุมขนเลยทำให้เวลาถ่ายรูปเนี่ยดูหน้าใสมากกว่าตัวจริงอ่ะข้อที่3นะครับคือมันช่วยผนึกให้แป้งเนี่ยติดกับหน้าดังนั้นใครที่มีปัญหาว่าแต่งหน้าแล้วแป้งลอย แต่งหน้าแล้วมีความมันเยิ้มระหว่างวันนะครับ แต่งหน้าแล้วรู้สึกว่าแป้งมันไม่ติดหน้ามันร่วงโดยเฉพาะคนผิวแห้ง primer ก็ช่วยได้ดังนั้น primer ผมนะครับผม ไปศึกษา counter brand จากอเมริกายี่ห้อหนึ่งมา แล้วผมก็มาปรับใช้ให้เข้ากับเมืองร้อนอย่างเมืองไทยนะครับ ดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับ primer เนี้ย1หลอดนะครับจะราคา 250 บาทนะครับนั้นสามารถพิมพ์ 250วรรค1ก็จะได้ primer 1หลอดนะครับบวกค่าส่ง 50 บาท แต่คนที่ฟังคลิปนี้โชคดีนะครับ คลิปนี้นะครับใครก็ตามฟังอยู่นะครับ พิมพ์ 250วรรค1นะครับจะซื้อ primer 211 หลอด แล้วผมแถมให้ฟรีอีก 1 หลอด ให้คุณไปให้เพื่อนให้แฟนให้ภรรยาให้สามีใช้ได้นะครับ ดังนั้นเฉพาะคนฟังคลิปนี้นะครับ ให้แค่จนกระทั่งของแถมหมด 99 ชิ้นเท่านั้นนะครับ ดังนั้นใครพิมพ์ 250วรรค1ก็จะได้ primer 1 หลอด แถมฟรีอีก 1 หลอดไปเลย รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามอยากทดลองผมบอกว่าสินค้าชิ้นนี้นะผมใช้เวลาวิจัยนานมากนะครับประมาณ 1 ปีนะครับจนกว่าจะได้สูตรที่เหมาะกับคนไทยทั้ง 3 สภาพผิวนะครับ ใครสนใจพิมพ์นะแล้ว 10 นาทีหลังจากที่พิมพ์ 250วรรคด้วยจำนวน ถ้าทีมงานผมไม่ตอบให้เข้าไปใน LINE @dr.team หรือเข้าไปส่งข้อความใน inbox ของ Facebook ได้เนื่องจากวันนี้มีโปรโมชั่นด้วย อาจจะแบบถล่มทลายเลยนะครับ อาจจะตอบช้านิดนึง รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ